อืม เนาะสุดยอดเลย บรรยากาศ มีเรือหน่อยพวกนี้เนาะพิมพ์ พิมพ์มาเฮ็ดงานบ่พิมพ์
อะไรได้บ่
<coughs> บอกลุงอาเนี่ยพิมพ์มาหดต้นไม้เด้อลุงอาบอกลุงอาเนี่ย เอาปากมาโชว์ในปากดำๆมึง
ลงมา ป้าบ่
นี่บ่แหนแดงนี่บ่พง อ๋อ เออผักบุ้ง แหนแดงคือมันคือซื้อสมซื้อได้บ่ท่าเนี่ย
เงินแน่เลยก็
บ่แรงบ่แรงแล้วว่าเราสิมาพาปลูกต้นมันกันนี่นี่ ไอ้เนี่ยนี่ปลูกบักนัดนี่ ปลูกหิมน้ำแล้วเหรอวะ เอาปลูกไว้สักก่อน ใส่ละผู้เฒ่าอยู่ใส่ละ โอ้ย บรรยากาศสวยจังเลย น้ำมาสีใสงามแต่พี่
ไปเร็วอย่าลงไปเด้
น้ำคือสีใสงามแท้ โพดน้ำแนมมะกล้วยนั่น โพดมันซื่อๆนี่แหละ แหนแดงก็ย่างอยู่ โอ้นี่ยังหลายอยู่ น้ำใสยางน้ำใสยางแห้งเป็นตะโตนน้ำเล่นครับ ต้นมะม่วงก็โหดในเด้อพุ่มนี่พุ่ม พิม มาโตนน้ำไปเร็ว บอกกันเกามาเล่นน้ำมึงเนี่ยนี่น้ำใสขนาดเลยนี่ เออถ้าไอ้กันมานี่มาเล่นเลยนี่ น้ำใสอย่างมากเลย กล้วยกำลังงาม มาลูกมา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  ผู้เฒ่าเฮ็ดหยังนี่ผู้เฒ่าเนี่ย ฮะ มาเฮ็ดหยังอยู่สวนเพิ่นนี่ <laughs>
เอาหัว
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
มาให้เนี่ย
ห่วย
ไม่แน่พี่แม่
ข้าวเที่ยงคือบ่ทันกิน
ต้นแก้ว ต้นแก้ว
โอ้ยถ้าแก้วใส่ละหัว
เอาแก้วน้อยๆนั่นได้พี่ลบออกมาวันนี้
โอ้ย
โอ้ย แล้วพี่อยากไป
เอาว้าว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 
ก็ยากก็ยากของหาเสียทั้งว่าจริง แล้วจะเสียไปหยังเสียแม่
หวยซับหยาวีหมอบัว
ข้าวเที่ยงบ่ทันกินอยู่บอกให้เมื่อได้แล้ว
มาคือหมอบหนาหยังหยังหยังก็มีเบิดอย่างละทุกงานก็ทำว่าจริง ทุกบ่งานก็เค็ม เอามาหาเอา
เฮ้
หาพี่หมอก็กองเลยค่ะ
มันตายบ่นั่นยาย ดอกกระเจียวตายบ่นั่น โอ้ย
แล้วก็ตายก็ง่ายง่ายนะไปจำสุดๆนะ
น้อยๆกับปง
มาที่ไปทางไหน
มองใด
หือ
ได้พูด
มึงเนี่ยน้ำงามคักพุ่นน้ำ
พี่แม่นี่พี่เอาหัว
ใกล้ก็นั่งพูด
เออ ใช่บ่นะแหนตัวเก่า ซุ่มมันยังบ่ตายตินี่ เอาก็แม่นตัวนี้ละแหนแดงน่ะนี่ นี่มันยังเหลือซุ่มมาแต่ว่างเจ้าอยู่หนองไต่
ขายของทุ่มมาจะ
มาแม่พี่มาแม่มาแม่ มาเร็วๆมาเร็วๆ
แม่นุ่มบ่